สวัสดีครับทุกคนทุกคน วันนี้แม่พาผมสองตัวครับออกมาอาบแดดข้างนอกครับ ฮะ ให้อยู่นอกบ้าน ให้อยู่กันสองตัวพี่น้องจะได้สมานฉันท์รักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกัน จะกลมเกลียวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเมื่อกี้มีจิกกัดกันด้วยนะทุกคน ดูปากลูฟี่ดิเมือกไปหมดเลย พาออกมาฝึกบินอิสระก็ไม่ยอมทำ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้แบบนี้แหละ แต่เหมือนเขาจะชอบนะเขาก็มองไปมองมาเห็นอะไรเขียวๆบนต้นไม้ แต่ก็กลัวงูอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าฟี่เห็นฟี่ก็คงแวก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 ร้องเรียกแม่แล้ว ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีแล้วนะทุกคน อุ๊ยวัดอะไร เสียงตึ้งตึ้งตึ้งแอะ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 เอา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  อะไรกันอะไรกัน อะไรกันสองคนพี่น้อง ฮะ อะไรกันเนี่ย ฮะ ให้ออกมาสมานฉันท์กันไม่ได้มาทะเลาะกัน อุ้ยลมเย็นมากเลยทุกคน โอ้ยน่ามีเปลมาผูกจัง สดชื่นไหมฟี่ พี่ชอบไหมพี่ชอบไหม ฮะแฮปปี้ชอบไหม อุ้ยอุ้ยยายมาแล้วยายมาแล้ว ยายมาแล้ว ชอบไหมลูกโอ้เนี่ยอากาศดีแดดเปรี้ยงเลย อยู่แบบนี้แหละ ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยอ่ะให้กินด้วยกันอ่ะ กินกันดีๆสิ น่ารักจังเลยน่ารักมากๆเลย ชอบไหมฟี่ ชอบอากาศแบบนี้ไหมโอ้ลมเย็นจังเลย หนูอยู่กันสองตัวนะ นะ แม่เข้าบ้านก่อน แม่จะไป ออกกำลังกายแล้วอยู่กันสองคนพี่น้องนะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ